การดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนบ้านงิ้ว จากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนพบว่า นักเรียนขาดความรับผิดชอบ ใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ขาดจิตอาสา ทางโรงเรียนจึงได้ระดมความคิดของนักเรียน ผู้บริหาร และคณะครู เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ และแก้ปัญหาดังกล่าว ได้แก่ รับผิดชอบ ซื่อสัตย์ พอเพียง จิตอาสา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ดังนี้ กิจกรรมวิถีในโรงเรียน ได้แก่ การทักทายคุณครู คัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน การทำความสะอาดบริเวณรับผิดชอบ การเข้าแถวเคารพธงชาติ นักเรียนเคารพครู เพื่อนไหว้เพื่อน การเดินแถวเข้าชั้นเรียน การเข้าแถวรับอาหารกลางวัน การอบรมคุณธรรมจริยธรรมประจำสัปดาห์ กิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยใช้กิจกรรมโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียนได้แก่ โครงงานปฐมวัยเดินตรงคงเส้นคงวา โครงงานรองเท้าเข้าแถว โครงงานสุขาสวรรค์ โครงงานทิ้งขยะถูกที่ดูดีสบายตา โครงงานออมวันละนิด โครงงานที่รองนั่งพอใจพอเพียง โครงงานบันทึกความดี โครงงานขึ้นลงชิดขวารักษาคุณธรรม โครงงานห้องเรียนสะอาดได้ด้วยความรับผิดชอบ โครงงานเพาะเลี้ยงแหนแดงเสริมไข่ไก่ลดรายจ่าย กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และให้นักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี กิจกรรมทักษะอาชีพ เพื่อส่งเสริมทักษะอาชีพ และทักษะการทำงานให้กับนักเรียน โดยจัดกิจกรรมตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีกิจกรรมดังนี้ เพาะถั่วงอก ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 3 ทำขนมดอกจอก ทำขนมทองม้วน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทำขนมเค้ก ช่างตัดผม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จากการดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียนบ้านงิ้ว ทำให้นักเรียนเป็นคนเก่ง ดี มีความสุข ผู้บริหารและครูเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับการยอมรับจากผู้ปกครอง เพื่อนร่วมงาน โรงเรียนมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านงิ้วต่อไป